เด่นล่างสองตัว สูตรที่สอง งวดสิบหกพยหกหกนะครับ เป็นเพียงข้อมูล เป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเกินร้อย ไม่มีใครรู้ นอกจากผู้จัดทำคนเดียว โอเคนะครับ คัดสรรมาให้งวดที่หนึ่ง สองกับเจ็ด ออกสี่เจ็ด มาเจ็ดนะครับงวดที่สอง เจ็ดกับสองออกเก้าสองมาสอง งวดที่สามห้ากับศูนย์ ออกแปดศูนย์มาศูนย์ งวดที่สี่หกกับหนึ่ง ออกห้าห้า มาหกหลักร้อย ไม่เกี่ยวครับมันกระเสือกกระสนไปขึ้นบกเอง ล่างผิดครับ งวดที่ห้า สามกับแปดออกเจ็ดสาม มาสาม งวดที่หก สี่กับเก้ามาสี่ซะที่ไหน มันมาเก้าออกเก้าเก้า งวดที่เจ็ด หนึ่งกับหก ออกเจ็ดหนึ่ง งวดที่แปด ห้ากับศูนย์ ออกหกห้ามาห้า งวดที่เก้า เก้ากับสี่ มาสี่ ออกเก้าเก้า เอ๊ะ ถ้าจะบ้าแล้วคนอ่าน งวดที่สิบ สี่กับเก้าออกศูนย์เก้า มาเก้า งวดที่สิบเอ็ด สามกับแปดออกสามศูนย์ มาแปด มาหลักร้อยนู่น ไม่เกี่ยวกับล่างเออมาล่างสามนี่ว่า งวดที่สิบสองออกกับหนึ่ง ออกหนึ่งหก ผิดครับ ให้หกหนึ่ง ดันออกหนึ่งหก บ้านี่ก็ถูกแล้วเนี่ย เอาอะไรอีก งวดที่สิบสาม สองกับเจ็ด ออกหกสอง มาสอง สิบสี่ หกกับหนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง สิบห้า หกกับหนึ่ง ออกหกเจ็ด มาหก งวดที่สิบหกกับเก้ากับสี่ออกเก้าหนึ่ง มาเก้า งวดที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่ หนึ่งกับหก ออกสี่หก มาสี่ ก็ถูกต้องแล้วครับมาสี่แต่ก็สูตรนี้มันมาหก ก็ได้สี่หก งวดที่สิบแปดหนึ่งกับหก ออกหกหก งวดที่สิบเก้า เก้ากับสี่ ออกสี่สี่ ชาตินี้ปีนี้เบิ้ลทั้งปี ไม่บนก็ล่าง วันที่ยี่สิบแปดกับสาม ออกสามสาม สักที่ไหนเรามันออกหกสาม มาสาม วันที่ยี่สิบเอ็ด สองกับเจ็ด ออก ยังไม่ออก ปิดหนึ่งงวดครับ งวด ที่สิบหกพยหกหกนะครับสิบหกพยหกหก สูตรที่สอง เด่นล่างนะครับ สองกับเจ็ด สองกับเจ็ดถูกใจไหมครับ แต่ไม่ถูกใจก็ปิดหนีไปเลย เอาโทรศัพท์ไปโยนน้ำซะก็ได้ เปิดข้อมูลไม่ถูกใจ นี่สูตรที่สองครับยังมีอีกสามแล้วก็สี่ รู้สึกเสียว รู้สึกสยอง รู้สึก ไม่ค่อยดี ครั่นเนื้อครั่นตัว คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอบ้างก็ได้นะครับ หรือขนลุกขนพองก็ว่าไป เราชมสูตรที่สามต่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ ออกไปข้างนอกก็ได้ครับแชร์ออกไปนอกโลกได้ยิ่งดี เดี๋ยวข้อมูลหลักหน่วยล่างนี่อาจารย์ วิเคราะห์ดูแล้วโทรหาผอ.แล้ว เมื่อคืนโทรทั้งคืนเขาไม่รับ อาจารย์จะเปลี่ยนแปลงข้อมูล หลักหน่วยล่างเพิ่มเติมผอ.ไม่ยอมรับสักทีหนึ่ง งั้นก็เปลี่ยน จะเลยดีกว่าเดี๋ยวหลังเสร็จ ไอ้สี่สูตรนี้นะครับผอ.คงจะยุ่งผอ.ไหนล่ะ สูตรที่สองครับ สองกับเจ็ด โอเคเดี๋ยวไปสูตรที่สามต่อ เป็นข้อมูล ที่ ไม่น่าเชื่อถือนะครับอย่ามาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ขำๆติ้งต้องเล่นเล่นบ้าบ้าบอบอ ถ้าเอาความร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไปเอาเลขจากผี พวกนู้นเป็นวิญญาณ ไม่ได้ดูถูกนะครับ เขา มาจากโลก ลี้ลับแล้ว นางไม้ อะไรก็ นะครับของอาจารย์นี่เป็นเพียงข้อมูลคำนวณนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบสูตรที่สามต่อไป กดติดตามหรือยัง